สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาไปเบิ่งแนวดักแมงคามครับ ดักด้วงกวางครับ ภาษาไทยครับผม โอ้ครับ ห้อยอยู่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับ เขาว่า 15 มื้อเช็คเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ดักอย่าให้มันมากินยอดปาล์มน้อยนี่ครับ มันก็สิใส่กลิ่นล่อนะครับ นี่ครับ พาไปเช็คเบิ่งกัน ครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ อากาศแจ่มใสครับผม เทิงฮ้อนแดดเนี่ยแฮงนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่กับคุแล้วจะมีกลิ่นนะครับ กลิ่นน้อยๆ ครับ ขออนุญาตแกะเบิ่งนะครับ ค่อยๆ ป้อนลงมาครับผม นี่ครับ ป้อนลงมานั่นนะครับ บ่ฮู้ว่าได้ติดบ่ครับ พาพี่น้องมาส่องเบิ่งครับ โอ้ มีอยู่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่เป็นกลิ่นมันนะครับเนี่ย กลิ่นตัวล่อครับ ล่อแมงคามเข้ามาครับ นี่ครับ นี่ครับ เยอะแยะ เยอะแยะอยู่นี่ ได้ครับ 15 มื้อเขาก็มาสิมานับนะครับ ว่ามันสิได้จักตัวครับ ได้จักตัววะ ประมาณ 30 ได้อยู่ครับ นี่ โดยประมาณนะครับ ที่ดักไปเป็นจุดนะครับ มันพู้นอีกจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ ดำๆ วางมือผม กินล่อใส่จักอันวะ หนึ่ง สอง อันเดียวครับ เออ สามอันไปเลยครับ มันเบิดไปแล้วครับ สามอันครับ อากาศก็ฮ้อนนะครับ เดี๋ยวก็สิได้มัดไว้กับเจ้าแล้วครับผม มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ดักปล่อยมันมากินปาล์มเนาะครับ